สวัสดีเช้าวันอาทิตย์จ้า มื้อนี้เป็นเสาร์ ลัทธิมาส่งหมู่อยู่โรงแรมทำงาน มาเจอไอ้กลุ่มเห็ด กลุ่มบักใหญ่หนึ่งเบิ่ง เทิงต้นไม้มันเป็นเห็ดอีหยังพี่น้อง มันเป็นเห็ดไอ้น้ำผึ้งบ่ มันเป็นเห็ดน้ำผึ้งบ่ เว้าบอกข้อยแหน่ ตาสะออนฮ้ายเบิ่ง จุ่มบักใหญ่หนึ่ง มาเจอช่วงมันบาน สวยงามมาก โอ้ ตาสะออน เน่าถิ่มเบิดแหม โอ้ แต่ข้อยมาเห็นตอนแรกๆ ก็คือจั่งสินั่นอยู่ โอ้ย สวยสวย งามฮ้าย เบิ่งแหน่ เต็มอยู่ พุ้นน่ะ เทิงต้นก็มี อ๋อ หมู่เจ้าว่ามันเป็นเห็ดอีหยัง โอ้ย อยาก อุ้ย ตาย อุ้ย จุ่มบักใหญ่หนึ่งเด้ หมู่เจ้าคิดว่ามันเป็นเห็ดไอ้ เห็ดน้ำผึ้งบ่ หมู่เจ้าว่า งามอีหลี โอ้ย ข้อยอยากเห็นนะ ข้อยละสะออน โอ้ย <laughs> โอ้ สวยงาม เบิ่งมันขึ้นเป็นจุ่มเป็นจุ่มอยู่เบิ่ง พุ้นน่ะ โอ้ สวยมาก สวยมาก โอ้ อยากฮู้เด้ว่าเป็นเห็ดอีหยัง ปีหน้าสิมาจอบ ปีหน้าสิมาจอบเลยนี่ เบิ่งแหน่ สวยมากค่ะ โอ้โห ตาสะออนเด้ ข้อยละสะออน ข้อยละสะออน สะออนเห็ด เบิ่งมันจนเน่าถิ่มพี่น้องเอ้ย จนนางเน่าถิ่มเบิด โอ้ย ให้พาเบิ่งเห็ดซื่อๆ ดอกจ้า แต่บ่กล้าเก็บดอก ยังบ่ฮู้ว่าเห็ดอีหยัง แต่พี่น้องฮู้ก็บอกแหน่เด้อจ้า ปีหน้าจะได้มาเก็บ คลิปนี้ก็แค่นี้ล่ะจ้า ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดซับสไครบ์แหน่เด้อจ้า